สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถ HONDA CRV GEN3 นะคะ คันนี้ติดเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะคะ Ram 6 ROM 128 หน้าจอมีขนาด 9 นิ้วนะคะ มาพร้อมเฟรมตรงรุ่นใส่แล้วสวยงามแบบนี้เลย จอตัวนี้รองรับแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Map นะ แผนที่นำทางนะคะ หรือจะเป็น YouTube ดูหนังฟังเพลงขณะเดินทางได้เลยนะคะ รองรับการใช้งานฟังก์ชัน 2 หน้าต่างแบบนี้นะคะ จะดูเป็น Google Map ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งดูหนังฟังเพลงก็ได้ นอกจากนี้ตัวจอยังรองรับแอปพลิเคชันต่างๆ อีกมากมายนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเข้าไปดาวน์โหลดที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Play Store ได้เลย หากท่านใดสนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะคะ สามารถแอด Line แอดเข้ามาสอบถามกันได้ที่ด้านล่างนี้เลย แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ